น้องฟ้าเนี่ยชอบนอนในกระบะทรายนะคะ นี่เขาลงมานอนข้างล่างกันหมดเลย เพราะว่าข้างบนน่ะ ข้างล่างมันจะเย็นกว่า แม่อ้อมรู้สาเหตุแล้วล่ะค่ะว่าทำไมอ่ะ น้องฟ้ากับลุงอ่ะถึงได้จาม คือแม่อ้อมอ่ะซื้อทรายกลิ่นแป้งเด็กมานะคะ กลิ่นแป้งเด็กเนี่ยมันจะมีฝุ่นของแป้งไงคะ มันก็เลยทำให้ สองตัวเนี่ยจาม ทีนี้ตอนกลางคืนเนี่ย แม่อ้อมก็นั่งลำบากเหลือเกิน ตอนกลางคืนเนี่ย คือแม่อ้อมเมื่อคืนนี้ก็เลยไม่ให้เขาใช้ ทรายกลิ่นแป้งเด็กละให้ใช้ทรายกลิ่นกาแฟเหมือนเดิม เพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยปิดมุ้งลวดใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ยฝุ่นเนี่ยมันจะอวนอยู่ แต่โดยปกติที่แม่อ้อม ตักทรายก่อนที่จะใส่กระบะของเด็กๆเนี่ยแม่อ้อมต้องใช้กระชอนร่อนอยู่แล้ว คือร่อนฝุ่นออกให้หมดอยู่แล้ว แต่ถึงยังไงมันก็ยังมีอยู่ดี ทีนี้กลิ่นแป้งเด็กเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นฝุ่นของแป้งเด็กไงคะ มันก็เลยทำให้พวกเขาจาม ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ก็คือแม่อ้อมเปลี่ยนละ ก็คือไอ้ที่ยังมีอยู่ก็คือให้ใช้ตอนกลางวันส่วนกลางคืนก็เป็นกลิ่นกาแฟปกติไปนะ ได้ยินน้องฟ้าจามไหมคะ เนี่ย แล้วเขาชอบลงไปนอนในกระบะทรายเนี่ย นี่ขนาดแม่อ้อมร่อนนะ ถ้าไม่ร่อนนะ หนักเลยอ่ะ อันนี้ยังเป็นแป้งเด็กอยู่ เพราะว่ามันจะหมดแล้วล่ะค่ะเหลืออยู่แค่นี้แล้ว ก็จะไม่มีละ แม่อ้อมก็ไม่กล้าซื้อละ แล้วก็ วันนี้ถ้าแม่อ้อมจับนภาได้แม่อ้อมจะเอานภาไปฉีดยา ยังไม่รู้เลยนะคะ แต่เตรียมแผนกันไว้แล้วล่ะค่ะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะไปจับนภา เอาไปฉีดวัคซีน เพราะว่าพอดี ลุงเสือที่เป็นพ่อของลูกหม่อนนะกระต่ายลูกหม่อนนะคะแต่อนนี้แกอยู่ที่เกาะช้าง แกบอกว่า เมื่อวานนี้แกโอนตังมาให้แม่อ้อมบอกว่า400นะเอาไปฉีดวัคซีนให้นภา แกบอกว่าแกพอจะมีแล้วก็จะช่วยแม่อ้อมมาแม่อ้อมก็บอกไม่เป็นไร แกก็ไม่ยอมนะ แกก็โอนมาให้แม่อ้อมเพื่อเอาไปฉีดยาให้นภา ก็เดี๋ยวแม่อ้อมตอนเย็นเนี่ยจะลองดูว่าจะจับนภาได้ไหม หลังพี่ฝนเนี่ยแม่อ้อมก็งงว่าไอ้จุดที่สองเนี่ยทำไมมันถึงได้ไม่หาย แม่อ้อมยังสงสัยอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยทายาแล้วแห้งแล้วร่อนแล้ว แต่ว่าหลังเขาด่างไม่หาย ก็ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรแต่เนี่ยเดี๋ยวสักประมาณบ่ายสามแม่อ้อมจะจับอาบน้ำเดี๋ยวแม่อ้อมกินข้าวเสร็จจะจับพี่ฝนอาบน้ำ แล้วถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยแม่อ้อมก็ต้องพัดลมตัวใหญ่มาให้พี่ฝนเพราะว่าตัวเนี้ยมันเล็ก แต่ตรงนี้มันมีลมดีกว่าข้างในเยอะนะคะ เมื่อคืนก็หอบแฮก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 พัดลมสองตัวจ่อก็หอบช่วงหัวค่ำอากาศมันร้อนไงแต่ว่าช่วงดึกๆอากาศจะค่อนข้างเย็น น้องฟ้าจามสองรอบแล้วนะเนี่ยแล้วชอบลงไปนอนในกระบะทรายมากเลย อาหารเม็ดเนี่ยนะคะ แม่อ้อมก็สรรหาให้ลูกนะ อยากจะให้ลูกกินอาหารดีๆ ตัวเนี้ยที่เป็นเม็ดกลมๆเนี่ยคือเป็นของเพทเรีย เอ๊ะใช่หรือเปล่า โอ้ยเรียกชื่อไม่เคยถูกเลย ซึ่งเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างดี แต่ถ้าทางลูกๆแม่อ้อมจะไม่ปลื้ม เพราะว่าเขาชอบกินฟิลกี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ฟิลกี้เนี่ยถ้าถามแม่อ้อมนะมันไม่มีกลิ่นเค็มนะคะ แล้วตอนนี้ไอ้คอร์ดกับไอ้ตัวไอ้เจ้าดำเนี่ย ก็ ชอบฟิลกี้มาก แล้วก็จะกินแต่ฟิลกี้ด้วยนะ ไม่ยอมกิน อาหารอื่นเลยอะ แต่อาหารเปียกแต่เจ้าดำยังดีนะ อาหารเปียกผสมน่ะมันกินนะ ถ้าอาหารเปียกผสมกับแม็กซิม่าน่ะมันกิน แต่ว่าถ้าให้กินเดี่ยวๆมันไม่กินเลยแม็กซิม่ายิ่งไอ้คอร์ดนี่ไม่เอาเลยอะ จะกินแต่ไอ้นี่อย่าง <laughs> อายายคุณยุ้งคุณยุ้งดูสายตาต้องอยากให้เห็นสายตาเขาจริงๆดูเขามอง นี่เขามอง น้องฟ้าน้องฟ้าจามหลายรอบแล้วนะลูกน้องฟ้าไปนอนในกระบะทรายอะฮะ ฮะไหนแม่ดูจมูกดิแม่ดูหมูกดิ แม่บอกน้องฟ้าแล้วไม่ให้น้องฟ้านอนในกระบะทรายน้องฟ้าชอบลงไปนอนในกระบะทรายอะฮะ ชอบนอนจริงๆกระบะทรายอยู่ไหนแต่ไรอะ ยังกินยาอยู่แม่ยังให้กินยาอยู่ จนกว่าจะหายจามนั่นแหละ อย่างนี้จะจับจุนแม่หนูได้ไหมคะ หน้าเหมือนจุนแม่หน้าเหมือนจุนยายมากเลย <laughs> หน้าเหมือนมากเลย หน้าเหมือนมากเหมือนคุณแม่เหมือนคุณยายมากเลยค่ะฮะคุณลุงคะ คุณเหมือนคุณแม่กับคุณยายคุณมาก <laughs> มันเคี้ยวมันนะมันเคี้ยวมันน้องฟ้าคะ ฟ้าคะ น้องฟ้าคะน้องฟ้าเนี่ยชอบนอนจริงๆจุแม่บอกน้องฟ้าแล้วใช่ไหมฮะ แล้วกลางคืนนะชอบร้องให้แม่อุ้มพาไป หน้าบ้านนี่แม่อ้อมทดลองซื้อเป็นไอ้เสื้อที่มีสายจูงแล้วค่ะ จะทดลองเทสดู ให้เดินเล่นกันบ้าง ข้างนอกนะคะให้เดินข้างนอกแต่ว่าในบ้านก็วิ่งเหมือนเดิม ไปละแม่ไปกินข้าวละคุณนายยุ้ง เนี่ยแม่อ้อมลองซื้อสูตรนี้มาซึ่งสูตรเนี้ย แม่อ้อมก็เลยถามเขาว่าสูตรเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะเขาก็เลยส่งอันเนี้ยมาให้แม่อ้อมดูว่า สูตรเนี้ยคืออะไรนะคะ แล้วเขาก็บอกราคาแม่อ้อมมา แม่อ้อมก็ดูก็ว่าจะให้พวกนี้กินเสร็จแล้วแม่อ้อมก็เลยถามอีกสูตรหนึ่งไปด้วย นะคะ ก็เลยถามอีกสูตรหนึ่งไปเขาก็บอกว่าอีกสูตรหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะคะเราก็อยากจะให้ลูกกินแต่ปรากฏว่าเขาไม่ปลื้ม ถามว่าราคาแพงกว่ากันก็นิดหน่อยนะแพงกว่ากันก็ไม่เยอะนะคะแต่ถ้าถามแม่อ้อมนะอันนี้มันมีกลิ่นนะมันมีกลิ่นความรู้สึกเราคือเราได้กลิ่นเค็มมานะคะแต่ว่าตัวฟิลกี้มันไม่มีกลิ่นเลยคือมันไม่มีกลิ่นเลยไงไอ้พวกเนี้ยมันจะชอบอาหารที่ไม่มีกลิ่น ก็ยังไม่รู้จะยังไงนะก็แค่เทสซองเดียวนะคะ